ในคลิปนี้นะคะ เราคงอยู่กันที่ใบงานที่ สิบเก้า นะคะ เราจะต่อกันที่ข้อ สาม ค่ะ สวนสาธารณะแห่งหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ครูจุนวาดมาแล้วนะคะ คือสวนสาธารณะรูปนี้ค่ะ ต่อไปเมื่อทำทางเดินภายใน อะไรคือทางเดินภายใน ถ้าเรามีที่ดินของเราอยู่ เวลาเราจะทำทางเดินรอบสวน เราต้องทำจากข้างในตรงนี้นะคะ มีความกว้างเท่ากันตลอด ความกว้างเท่ากันตลอดก็คือหมายความว่าตรงนี้ค่ะ เหมือนถนนที่สวนสาธารณะทั่วไป แล้วจะเหลือบริเวณส่วนที่ไม่รวมทางเดินคิดเป็นพื้นที่ สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ไม่รวมทางเดินก็คือสีเขียวเข้มที่อยู่ข้างใน จงหาความกว้างของทางเดินรอบสวนนี้ อ่ะ สิ่งที่เราไม่รู้เราติ้งต่างให้มันเป็น x เนาะ ความกว้างของทางเดินรอบสวน ครูจุนก็ให้เป็น x เขาบอกว่ามันเท่ากันตลอด หมายถึงยังไง ความกว้างตรงนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเป็น x นะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูกันซิว่า จากที่โจทย์พูดว่าสวนสาธารณะนี้เนี่ย แต่เดิมมันกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ขอใส่ความยาวไว้เลย อ้าว กว้าง ยี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ แต่พอทำทางเดินจะเห็นว่าพื้นที่ของเราเล็กลงเนาะ อ้าว เล็กลงแบบไหน เราก็หาความกว้างตรงนี้ค่ะ จากที่มันเคยกว้างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่มันโดนทำทางเดินตรงนี้มา x ตรงนี้อีก x มันก็เลยถูกลบด้วย สองเอ็กซ์ นั่นเอง เราก็จะได้เป็น ยี่สิบ ลบ สองเอ็กซ์ ในทำนองเดียวกัน มันเคยยาวอยู่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ตรงนี้ถูกหักไป x นี่อีก x ดังนั้นที่เหลือก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ลบ สองเอ็กซ์ ซึ่งโจทย์พูดว่าพื้นที่ในนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ สามร้อยยี่สิบ ซึ่งพื้นที่สีเขียวเข้มอ่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นสูตรของมันคือกว้างคูณยาว เราก็เลยนำเขาไปเขียนเป็นสมการ อ่า ได้สมการคือนะคะ กว้าง ยี่สิบ ลบ สองเอ็กซ์ คูณยาว ยี่สิบสี่ ลบ สองเอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ถ้าเราคูณแบบแจกแจงไปเลย เราจะเห็นว่าเลขมันเยอะ ดังนั้นครูจูนจะทำการดึงตัวร่วมก่อน ดึงยังไง ยี่สิบ กับ สอง สามารถดึง สอง ออกมาได้ อ่ะ ดึงสองออกมาจากยี่สิบได้สิบแล้วก็ลบ x เช่นเดียวกันวงเล็บที่สองก็ดึงสองออกมาได้ก็เป็นสิบสองลบ x เท่ากับสามร้อยยี่สิบ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครูจูนจะนำสองคูณสองหรือมีค่าเท่ากับสี่เนี่ย ส่งเขาไปหารที่ด้านขวาซะเลยนะคะด้านซ้ายก็จะเหลือแต่ สิบลบ x คูณสิบสองลบ x เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหารเลยนะคะสองคูณสองได้สี่ใช่ไหมสี่หารสามร้อยยี่สิบ สี่ แปด สามสิบสอง สี่ศูนย์ศูนย์ อ่ะแล้วก็เอาสองวงเล็บนี้มาคูณกันจ้า สิบคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบคูณลบ x ลบ สิบ x ต่อไป x คูณ สิบสองลบ สิบสอง x ลบ x คูณลบ x บวก x กำลังสองค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหมือนเดิมเราจะย้ายแปดสิบมาด้านซ้ายนะคะ เราก็จะได้ว่า x กำลังสอง อ่ะตรงนี้จับคู่ก่อน เท่าไหร่ ลบ ยี่สิบสอง x ตอนนี้หนูเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะแล้วเราก็บอกว่าเราจะเอาแปดสิบมาลบหนึ่งร้อยยี่สิบลบแปดสิบก็ได้ลบสี่สิบ เท่ากับศูนย์ เราก็จัดการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บค่ะไม่เหมือนกับข้อหนึ่งและข้อสองที่ดึงตัวร่วมได้เนาะข้างหน้ามี x กำลังสองเลยแยกเป็น x คูณกับ x ต่อไปเราต้องหาว่าจำนวนอะไรนะที่คูณกันได้ อ๋อ ผิดเครื่องหมายใช่ไหมคะตรงนี้ต้องบวกสี่สิบอ่ะจำนวนอะไรนะที่คูณกันได้บวกสี่สิบแล้วก็รวมกันได้ลบยี่สิบสองที่คูณกันได้สี่สิบก็จะมีสี่ คูณสิบ สองคูณยี่สิบ หนึ่งคูณสี่สิบแต่ที่ทำให้ตรงกลางเป็นยี่สิบสองมันน่าจะเกิดจากกรณีสองคูณยี่สิบใช่ไหมคะก็เลยใส่เป็นสองคูณยี่สิบ อ่ะจากนั้นเราจะใส่เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกแปลว่ามันจะเป็นบวกทั้งคู่หรือไม่ก็เป็นลบทั้งคู่แต่ตรงกลางติดลบจะแน่นอนเลือกเครื่องหมายแล้วลบค่ะ พอได้แบบนี้ x ของเราจึงมีค่าเท่ากับสองกับยี่สิบ ถามว่าคำตอบสองคำตอบนี้ใช้ได้ทั้งหมดไหมอ่ะเราไปดูความสมเหตุสมผลกัน ถ้าเราทำทางเดินกว้างสองเมตรเป็นไปได้ไหม จาก ที่ดินของเราที่กว้างยี่สิบแล้วทำทางเดินกว้างสองเมตรก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่เมื่อกี้เรามีอีกหนึ่งคำตอบคือยี่สิบ ถ้าเรามีที่ดินยี่สิบแล้วเราทำทางเดินยี่สิบตรงไหนจะเหลือเป็นพื้นที่คะไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้คำตอบที่ได้เราไม่ทำยี่สิบค่ะ เราก็เลยสรุปว่าดังนั้น ทางเดิน รอบสวนกว้าง สองเมตรค่ะ อ่าไปต่อ ข้อสี่ สนามหญ้ากว้าง สิบ เมตร ยาว สิบสอง เมตร คือตรงไหนอ่ะยังไม่รู้นะ ว่า เอ๊ะ กว้างข้างนอกหรือกว้างข้างใน ประโยคต่อไปรู้แน่นอน รอบนอกของสนามหญ้ามีถนนกว้างเท่าๆกัน แสดงว่าสนามหญ้าที่บ่งบอกก็คือข้างในนะคะ แล้วรอบนอกมีถนนกว้างเท่าๆกัน ก็คือทำแบบข้อสามเลย ให้กว้างเป็น x ถ้าพื้นที่ทั้งหมดของถนนเป็น หนึ่งร้อยสี่ แต่ทีนี้เขาให้พื้นที่ถนนนะ ก็คือด้านนอกตรงนี้นะ เป็น หนึ่งร้อยสี่ เอ๊ะ ถ้าอยากหาพื้นที่ที่เราแรงเงาตรงนี้มันจะหาได้ยังไง มันก็คือหาจากสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ค่ะ แล้วก็ลบด้วยสี่เหลี่ยมรูปเล็กถูกไหมล่ะ เราก็จะเหลือพื้นที่ข้างนอกเนาะ อ่ะ นั้นเราจะใส่ข้อมูลที่โจทย์ให้ก่อน สนามหญ้ากว้าง สิบ เมตร ยาว สิบสอง เมตร ข้างในนะ กว้าง สิบ ยาว สิบสอง แล้วข้างนอกล่ะคะ ข้างนอกจะกว้างเท่าไหร่ อ่า มันต่างจากข้อสามนิดเดียวเท่านั้น จากตรงนี้ค่ะ ถ้านี่กว้าง สิบ แล้วตอนนี้งอกทางเดินออกมาข้างละ x ดังนั้นตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น สิบ มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยเป็น สิบ บวก สองเอ็กซ์ เช่นเดียวกัน ด้านยาวเคยเป็น สิบสอง และถูกเพิ่มทางเดินเป็น x กับเป็น x ก็เลยเป็น สิบสอง บวก สองเอ็กซ์ ค่ะ อ่ะ แล้วเราอย่างที่เราบอกเนาะ เราอยาก เรารู้พื้นที่ของถนนไง เราก็เลยหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ลบพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปเล็กค่ะ สมการคือ พื้นที่รูปใหญ่เกิดจากกว้าง สิบ บวก สองเอ็กซ์ คูณยาว สิบสอง บวก สองเอ็กซ์ ลบกับข้างในคูณกัน สิบ คูณ สิบสอง ไม่พอซะได้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะย้ายนิดนึง อ่ะ พื้นที่ข้างในคูณกันก็คือกว้างคูณยาวนะคะ เป็น สิบคูณสิบสอง พอลบกันปุ๊บก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่ ตามที่โจทย์ระบุไว้ โอเค ทำแบบไวเลยนะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะ มี สิบ กับ สอง สิบสอง กับ สอง ดึงอะไรได้ ดึง สอง ใช่ไหมจ๊ะ ดึงออกมาได้เป็น ห้า บวก x ดึงออกมาอีกที่นึง ได้เป็น หก บวก x ถามใจเธอดู สิบ คูณ สิบสอง ได้อะไร ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราจะย้าย หนึ่งร้อยสี่ มาเลยดีไหม อ้าว ลองย้ายดู อ่ะ ไม่ต้อง ย้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปหา หนึ่งร้อยสี่ ดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยสี่ ได้ สองร้อยยี่สิบสี่ จากนั้นจะเราจะเอา สอง ตัวเนี้ย สองคูณสอง ได้ สี่ ใช่ไหมคะ ย้ายมาหารกับ สองร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ สี่ อะไรได้ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ เหลือเศษ สอง สี่ หก ยี่สิบสี่ จากนั้นเอา ห้า บวก x คูณ หก บวก x นะคะ ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ ห้า คูณ x ได้บวก ห้า x x คูณ หก ได้ หก x บวก x กำลังสอง อ่า แล้วก็จัดการทำให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น ศูนย์ ก็จะได้เป็น x กำลังสอง บวก ห้า x กับบวก หก x กลายเป็นบวก สิบเอ็ด x แล้วก็จากตรงนี้มีอยู่ สามสิบ ย้าย ห้าสิบหก มาลบ สามสิบ ลบ ห้าสิบหก ได้ลบ ยี่สิบหก เท่ากับ ศูนย์ อ้าว แยกเป็น สอง วงเล็บนะคะ ได้ x คูณ x แน่นอน จำนวนอะไรที่คูณกันได้ ยี่สิบหก อ่า ก็จะมี สอง คูณ สิบสาม หนึ่ง คูณ ยี่สิบหก แต่ตรงกลางต้องให้เกิดผลเป็น สิบเอ็ด ดังนั้นที่สมเหตุสมผลที่สุดก็คือ สอง คูณ สิบสาม อ่ะ เรามาเลือกเครื่องหมายกัน เนื่องจากตรงนี้เป็นลบ แสดงว่าบวกตัวหนึ่ง ลบตัวหนึ่ง แต่ใครชนะคะ บวกชนะ เอาบวกไปใส่ที่เลขมาก นี่ ต่อไปเราจึงได้ สอง คำตอบคือ x เป็น สอง กับลบ สิบสาม อ่ะ เราจะไปดูกัน x คืออะไรจากในรูป x คือทางเดิน เขาถามว่าถนนกว้างกี่เมตร เพราะนั้นถนนกว้างติดลบไม่ได้ ถูกไหมคะ เราก็เลยไม่ ไม่เลือกที่จะใช้ลบ สิบสาม เราเลยตอบว่าดังนั้น ถนนกว้าง สอง เมตร นั่นเอง แล้วเจอกันใบงานต่อไปค่ะ